สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณครูเบียร์นะครับก็เดินทางมาฮอดนะครับอำเภอปัวแล้วตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่สวนสาธารณะ อ่างเก็บน้ำรสนะครับ200นะครับ เทศบาลปัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์กับมั่วๆนิดนึงนะครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ ต่อไปนะครับเฮากะสินะครับต่อรถนะครับ เมื่อกี้ต่อรถมาจาก ตัวเมืองน่านนะครับ มาอำเภอปัวบัดนี้ก็สิเดินทางนะครับ ต่อรถนะครับ โดยสารขึ้นไปที่บ่อเกลือนะครับ บ่อเกลือนี่ครับรถโดยสารก็อยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อกี้ก็ต่อนี่นะครับรถตู้นะครับ มาแต่เมืองน่านนะครับ มาตัวในตัวเมือง อันนี้นะครับกะสีขี่ห้องสีขี่นะครับ โดยสารต่อเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นรถโดยสาร ปัวบ่อเกลือนะครับ อันนี้ผู้ร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราสิออกเดินทางนะครับ เดินทางต่อแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาครับว่าสิไปไสครับ
คุณตามานะคะคุณยาย
ข้างหน้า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  นั่งด้วยกันเหรอคะ เอาไปนั่งด้วยกัน
เสียงอันนี้หรือเปล่า
เสียงรถ เสียงรถ
ครับอันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้เดินทางมาจังหวัดน่านนะครับ
วัดนั้นต่ำจากอีนั่นก็ไม่ได้
กว่าสิมาฮอดนะครับ อำเภอปัวนะครับ ก็ต่อรถมาวันนี้ประมาณ3ต่อนะครับ ก็ เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
เราจะไป
ขึ้นดอย
ค่ะ
ค่ะดอยภูค่ะ
ดอยภูคา
ไปดอยภูคากันค่ะ ไปบ่อเกลือค่ะ
ไปทำอะไรที่นั่นครับเนี่ย
ไปดูเกลือ
เรา จะไปดูการผลิตเกลือกันค่ะท่านผู้ชม
แต่เขาปิดบ่อค่ะ
แต่ตอนนี้เขาปิดบ่อ
เพราะว่าเทศกาลเข้าพรรษาเขาปิดเขาไปต้มเกลือ
หน้าฝนเขาไม่โต้100 โลเหรอคะ
บรรยากาศนะครับ
100 โลเหรอคะ
จริงๆค่ะ
อุ้ยถ่ายรูปกันหน่อยนะสมภู
แต่ก็ของที่แล้วกลับ
เอาที่เราเอาคืนได้ไหม
อยากได้บรรยากาศผมวิวแหวงๆนะคะ
อันนั้นมันจะต้านนะ
วันนี้เนี่ยนะทางรถหกล้อนะ ได้ฟิวแหวกแหวกไหม
รถหกล้อจ้า
เพราะว่า
เออแซงแซง
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ
โอ้ยอ่อนอย่างไรเนาะ
เอาขนาดรถพ่วงแซงรถกระบะ
แม่โบ นะคะ
นี่ก็น่ารัก
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ
เนี่ย พันกันขนาดเนี่ย
ภาคที่สักอย่าง
นะครับข้างๆก็สิเป็นทุ่งนานะครับ
ถ้าจะถ่ายรูปก็กลัวโทรศัพท์หลุด
รายล้อมด้วยภูเขา ช่วงนี้นะครับก็เป็นหน้าฝนเนาะก็สิเห็นน้ำนะครับ
หน้าฝนนะคะ มันก็เลยน้ำ
น้ำก็สิหลายนิดนึงนะครับ
อะไรหล่นได้แต่โทรศัพท์ห้ามหล่นนะคะ
อย่าส่องนะคะอย่าเสี่ยง มาถึงกับพวกแสงพวกระดับได้
แก่คุ้มราคาแค่วิวนี้ก็
คุ้มค่าหลายครับพี่น้องครับเบิ้งครับ
พี่นันฝั่งนี้พี่นัน
โอ้โห วิวนะครับ
สวยเนาะ
งามหลายครับ
มาถึงหน้านะเพราะว่า
ขี้ฟ้านะครับหมอกนะครับลอยอยู่ยอดเขา
ฝนมันจะมีอายฝนน่ะ
เออ ใช่ สวยมาก
อันนี้ก็เดินทางมาด้วยกันสองคัน
เขาทำแบบว่า
เดินทางมาด้วยกันนะครับสองคันเนาะ
ในยูทูน่ะแต่อยู่บนภูน่ะจะไม่มืดเหมือน
อันนี้ก็คันข้างหลังนะครับ
ธรรมชาติ
ข้างล่าง
กำลังตามกันมา
บ้านพี่อยู่พี่ก็ติดทุ่งนาเด้ พี่ได้นอนฟังเสียงกบทุกคืนเลย
ไม่นะบ้านเรามันไม่สูงอ่ะ
แต่ว่าธรรมชาติไม่ได้ไง
บ้านเขามันสูงเนาะ
เออ
สูงอ่ะ
อันนั้นทองทองทองนะบ้าน
นี่ไง
นี่ครับ
เขาเนี่ย
สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะ
สีอยู่รถนะ
เราทักทายลิงได้ไหมคะ
เห็นร้านอ่ะลูกชิ้น
ทุกคนก็มาได้กินข้าวเที่ยงนะครับก็รู้สึกว่าเห็นร้านหยังก็สิอยากกินนะครับ
ลืมบอกคุณลุงคุณลุงคะเห็นพี่กินพี่ทอดลูกชิ้นลูก จอดให้หนูหน่อย
บอกหนูได้กินอยู่ดิ
หนูได้กินอยู่ค่ะ
ได้กินด้วย
ลุงทำของอยู่ค่ะคุณลุง
บรรยากาศดีนะครับพี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับ มาฮอดค่ำไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ